ดูบอลสดทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์เย็นนี้เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์ลิงดูบอลสดเวลา 19:30 น.ดูบอลสดออนไลน์ดูบอลสดวันนี้ผลบอลสดดูได้ช่องทางไหนบ้าง โปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์วันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19:30 น.ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต วิเคราะห์บอลสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด ทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์ 2024 12 17 อาเซียนคัพสิงคโปร์ 2-4 ไทย 2024 06 11 คัดบอลโลกไทย 3-1 สิงคโปร์ 2023 11 21 คัดบอลโลกสิงคโปร์ 1-3 ไทย 2021 12 18 อาเซียนคัพไทย 2-0 สิงคโปร์ 2018 11 25 อาเซียนคัพไทย 3-0 สิงคโปร์